อ่างานวันนี้
เอสยาม
เอ เอสสยามเป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้โห เอสยามบอกเลยว่า ครบจบปังในที่เดียวแน่นอน มีสี่ชั้นเสิร์ฟไม่เหมือนกันแต่ละชั้น
เออ
แต่เสิร์ฟแบบเต็มจุกๆแน่นอน
อ่า
แต่ละชั้นมีความพิเศษอะไรบ้างอ่ะ
ขอไฮไลท์
ชั้นนี้ครับก็คือชั้นหนึ่งก็จะมีคาเฟ่เหมาะกับแบบสาวหวานๆมานั่งจิบกาแฟดูคนเดินไปเดินมาแถวสยาม
อ่า
เด็กๆพี่ก็เคยทำ
อ่า
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ดื่มกาแฟ
อ่า
อ่า อ่าชั้นสอง
ชั้นที่สอง
สองชั้นที่สอง
เป็น co-playing space ให้แบบมาทำกิจกรรมเจอเพื่อนใหม่ๆ เจอเพื่อนเก่าๆ แล้วก็ได้สนุกสนานจนอาจจะได้เป็นตัวจริง เพราะ เอ เอส เขาบอกไว้ว่า ทุกอย่างมันเกิดจากการที่เราเล่นแล้วสุดท้ายแล้วเราอาจจะได้อะไรจากการเล่นมันมันทำให้วายการทำงานมันมัน
เล่น
มันได้ความคิดสร้างสรรค์ที่ที่เชิงบวก
อืม
อ่ามีอะไรอีก
บวกเชิงลบ
อ่ะ
อ๋อ
เชิงบวก
เชิงบวก
อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีกไฮไลท์
อ่ะชั้น ชั้นที่สามชั้นที่สาม
ชั้นที่สาม
อ่า
ชั้นที่สามก็จะเป็นพื้นที่ให้แบบคนมาทำ collaboration ได้หมดเลยครับ
อืม
อ่า
เป็นพื้นที่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหัวใจของพี่ที่ยังว่างอยู่
ว่างจริงว่างว่างจริง
เริ่มเลย อ่าบิวกิ้นว่าไง
ว่าง
ส่วนชั้นที่สี่ครับ เปลี่ยนเรื่องเลยเปลี่ยนเรื่องเลย เป็นสตูดิโอเป็นสตูดิโอเอาไว้ถ่าย ก็ส่วนใหญ่จริงๆ ชั้นสามชั้นสี่เขาก็จะเปิดให้ให้ให้ partner ของนาง เอ เอส เนี่ยเข้ามาเข้ามาใช้ space ชั้นบนๆนี้ได้ครับผมใครที่แบบมีถ่ายงานมีหรืออย่างเราสองคนอย่างเงี้ยอีกหน่อยถ้าเกิดว่าเราแบบ อยากจะไปซ้อมเต้นเราก็มาขอใช้ชั้นสามสมมติว่าเรามีถ่ายงานเราก็มาใช้ชั้นสี่ถ้าเราหิวเราก็มาชั้นหนึ่งถ้าเราไม่มีอะไรทำถ้าเวลาเราก็มาชั้นสอง
ได้เลย อ่า
เรียกว่าง
ก็คือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหมนุษย์มาได้ทุกวันเลยพี่โอ้โห
เขาบอกว่าไม่ต้องเป็น Gen Z ก็มาได้
มันอยู่ที่ใจเนาะหมายถึงว่าถ้าใจเรามัน
ใช่ใช่
Gen Z เราก็มาได้
ใช่
มากันเถอะ
มันมันครบจบ
เราบอกเวลาน้อย
มันครบจบที่เดียวใช่ไหมในการ
ก็คือ
Creative Center
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผม เป็น Creative Center เขาเรียกว่าเป็น Co-playing Space
อืม
ก็คือเปิดแล้วพรุ่งนี้นะครับผมวันแรกก็สามารถมากันได้เลย แนะนำให้มากินกาแฟวิวดีนะครับตรงนี้
อ่ามีอะไรมีอะไรข้างนอกมีอะไร
มีคนเดินไปเดินมาชอบมาก
ถ้าอยากเจอพีพีกับบิวกิ้นต้องมาวันไหนอ่ะ
ก็มาอาจจะมีวันที่เราแบบขึ้นมาไลฟ์ข้างบนนี้ก็ได้ วันดีคืนดีอาจจะแบบมาเช่าสตูหรือมาซ้อมเต้นอยู่ข้างบนนี้ก็ได้เอ
อ่า
อหรือพี่พีอาจจะมานั่งกินกาแฟอยู่ข้างล่างนี้ก็ได้ ก็เป็นเรื่องของอนาคต
อ่ะโอเคไปต่อเลยค่ะ
อ่า
ไปไปบริจาค เออ
กลับมา
จางกัน
อุ้ยคำถามจริงจังมากเนี่ยอ๋อ อ๋อ
ไปจากที่โรงพยาบาลปัตตานี
ครับ ครับ
ปัตตานีมา
เป็นยังไงบ้างคะกับครอบครัว
ก็ ก็ดีครับดีจริงๆจริงๆอ่าจุดจุดเริ่มต้นมันคือจริงๆแล้วคุณแม่ผมอะเขาเขารวมกับเพื่อนไปบริจาค อ่าเครื่องกระแทกนิ้วมาปีที่แล้วที่โรงพยาบาลปัตตานีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่ามาบอกว่าเอ๊ะ ที่โรงพยาบาลปัตตานีเขายังขาดเครื่องมือแพทย์อยู่เพราะว่าเขาเป็นอ่าสามจังหวัดชายแดนด้วยแล้วก็หมายถึงว่าเรื่องเรื่องความพร้อมหรือจำนวนคนอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนเหมือนกับว่าถ้าเพราะปกติผมกับพีพีเราก็จะบริจาคกับสภากาชาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าปีนี้เราลองไปบริจาคจังหวัดที่ห่างไกลดูไหมเผื่อเผื่อว่าเราเราก็จะได้ช่วยเหลือคน
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็เลยรู้สึกว่าก็ก็น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นไอเดียที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกมามาว่าก็ก็ไปครับ
เราเราเป็นคนเลือกเองเลยใช่ไหมคะเป็นชุดส่องกล้องที่แบบใช้รักษามะเร็ง
อ๋อจริงจริงๆเป็นเหมือนถามโรงพยาบาลว่าเขาขาดเครื่องอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็บอกว่าเครื่องเครื่องส่องกล้องลำไส้อะตอนนี้เหมือนกับว่าเขาพังเพราะว่าเขาบอกว่าสามจังหวัดเนี่ยตอนนี้ส่งมาส่งคนมาตรวจที่นี่หมดเลยแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้เครื่องเขาพังอยู่เขาเหลืออยู่เครื่องเดียวอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ่าซึ่งเครื่องส่องกล้องลำไส้อยากอยากเครื่องนี้ขาดแคลนมากก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าคุยกับที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ขาดแคลนอะไร
อืม
ใช้เวลาในการรวบรวมยอดเงินนานไหมคะ
ในครอบครัว
โปรเจกต์มันเริ่มจากอะไรอะ
ก็ไม่นานครับก็คุยกัน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับใช่เพราะว่าทุกคนก็ก็รวมใจรวมใจกันอะไรเงี้ยรวมใจกันช่วยอะไรเงี้ยครับใช่
อืมตอน
พอเราได้
และ
เหมือนเราทำได้ทำ
บรรยากาศตอนไป
research ก่อนว่าเขาต้องการอะไร ตอนนี้มีเขามีสิ่งที่ขาดที่ขาด
ครับ ก็ผมผมว่าผมว่าก็ก็ยังมียังมีแหละครับยังมีแหละผมว่ามัน มันยังมีอีกหลายๆมุมที่ที่ที่มันก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่อะไรเงี้ยก็ใครใครช่วยไหวก็ ไปช่วยทำบุญโรงพยาบาลกันนะครับที่โรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับไม่ต้องที่ปัตตานีก็ได้
ทางเจ้าหน้าที่บอกคุยกับเราว่าไงบ้าง
ปล่อยทาง
ขอบคุณเขาแบบว่ายังไงกับบิวกินบ้าง
ครับก็ขอบคุณแหละครับถ้าเขาด่าผมผม
มือถาม
นิดนึง
ไม่ไม่หมายถึงว่าเขามีบอกไหมว่าแบบ
อ๋อ
เขา
ว่าเออว่า
เขาตอบลง
ไอ้เนาะ
ว่าของว่าของที่เราให้มันจะไปช่วยอะไร
เนี่ยพอ
อ๋อ
ได้บ้าง
ซีเรียสเนี่ยเนี่ยพอซีเรียสเนี่ยเออพอซีเรียสเนี่ย
แล้วไป อ๋อ โอเคเขาก็ขอบขอบคุณที่ที่นึกถึงแล้วเพราะว่าเพราะว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วปกติแล้ว อ่าอย่างที่บอกว่าเราเราอาจจะผมผมอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยหรือว่าปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงโรงพยาบาลที่ที่ ที่อยู่ไกลจากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็ต้องขอบคุณหม่าม้าจริงๆที่เขามาบอกว่าว่าว่าเขาขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยเขาก็ขอบคุณแล้วเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม
เรียกว่าหล่อและใจบุญด้วยเนาะทั้งหล่อทั้งใจบุญ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
จริงไหมพี่พีเขาหล่อและใจบุญเนาะ
อ่า
ช่วงนี้เขาสวย ผมยาวถึงกลางหลัง
อ่า
เออ เขาสวยคนสวย
เออผมยาว
ไม่เอาจริง
ยิ่งผมผมยาวนี่มีโปรเจกต์อะไรไหมถึงไว้ผมยาวโปรเจกต์มีโปรเจกต์อะไรไหมผมยาว
อะไรนะฮะ ก็จริงๆเดี๋ยวจะมีรับบทลาพันเซลครับผม ก็เลยเลี้ยง เลี้ยงผมไปก่อน
ๆตอนที่
ฮะ
ตอนที่พี่พีเห็นกิ้นเขาผมยาวขนาดเนี้ย
ฮะ ฮะ
มีแบบทักไหม
หนูชมเขาสวยทุกวัน น้องคนสวย
โอ้ เขาเจอเจเน็ตเขาก็เรียกคนสวยเหมือนกัน
คล้ายๆกัน น่ารักเหมือนกันอ่า
น่ารัก
อ่ะพี่เพิ่งมาจากปารีส
ครับ
ครับผม
บาเลนซิกา สร้าง value ทางงานโฆษณาเขาเหมือนกัน ทางแบรนด์ให้เขาเหมือนกัน
ก็
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ฉันเองฉันเองฉันเอง
ฮะ
ก็ก็ดีใจครับผมก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งกับทาง Balenciaga ครับ เป็นรันเวย์ครั้งสุดท้ายของดีไซเนอร์ด้วยครับผม Demna ก็ได้มีโอกาสเขาก็เรียกไปเดินแบบเป็น haute couture ครับผม ครั้งที่ ห้าสิบสี่ ก็ดีใจมากๆครับ
หลายคนชมว่าไม่ว่ามาสไตล์ไหนพีว่าพีเอาอยู่หมด
คนนี้ก็อยู่เหมือนกัน
อะไร มาถึงฉันได้ไง
ก็ก็ดีใจครับพี่ว่าก็พยายามจะแต่งตัวให้มันหลากหลายขึ้นแล้วก็หลาย ๆ แบบมากขึ้นอะไรเงี้ยพี่ก็พยายามพยายามจะ blend ความเป็นตัวเองนั่นแหละครับลงไปในทุกๆชุดที่เท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ในทุกครั้งที่ไปมันต้องทำการบ้าน
บ้านเออทำกันบ้าง
ทำการบ้านเหรอครับ
อืมว่าแบบว่าเอ้ยแบบเราจะต้องไป present ยังไง
ใช่ในการดูชุดดูสเออ
ไม่ค่อยได้ทำปกติชอบไปลอกเพื่อนไม่ใช่
อ่า
คนละการบ้าน ก็ทำการบ้านครับก็มีขอชุดมาก่อนว่าชุดเนี่ยจะเป็นยังไงรูปแบบไหนหรือจริงๆเราก็ดูไปก่อนว่าจริง ๆ แล้วช่วงนั้นอากาศเป็นยังไง เราควรจะแต่งตัวแบบไหนบ้าง หรือลุคไหนที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยได้ลอง แล้วเราอยากจะลองในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
และอยาก
แล้วอยากทำอยากใส่
ก็มีหลายลุคก็มีอยู่หลายลุค
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวแบบรอใจกล้ากว่านี้ก่อน
อ๋อ
อ่า
แสดงว่าแบบจะต้องแบบ
ทำไมอ่ะลุคลุคนั้นมันจะเป็นยังไงถึงต้องรอใจกล้าด้วยมันมันปีผ่านมาหมดแล้ว
ต้องโปรยแล้วเหรอคะ
มันอาจจะอะไรนะ
ต้องโปรยแล้วเหรอคะ
แย่จังเลยครับพี่ ก็พี่ว่าพี่ว่ามันก็จะมีหลาย ๆ ลุคนี่แหละครับบางบาง silhouette อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าแบบบางทีเรา fitting ไปแล้วยังรู้สึกว่าแบบ มันยังมันยังไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องแบบอาจจะต้องรอจังหวะแบบ แบบดูก่อนว่างานไหนอะไรเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออพอพอพี
บิวคิดชอบเขาลุคไหนที่สุดชอบเขาลุคไหนที่สุด
อะไรนะครับ ลุคที่เขามีความสุขครับ
อ่า
ใครเป็นตัวเองแล้ว happy เราก็ดีใจกับเขาด้วยสนับสนุนให้ทุกคนเป็นตัวเองครับ
ตอนตอนตอนเขาใส่ชุดแต่งงานนี่โอเค
ขายอะไรดี
ตอนตอนเขาใส่ชุดแต่งงานนี่โอเคไหม
อะไรนะฮะ
ตอนชุดแต่งงานโอเคไหม
เขาก็ดูดีดูสง่า สมกับเป็น brand ambassador ของแบรนด์ระดับโลกอ่าเป็นหนึ่งแบบ fashion icon ระดับโลก
ขอบคุณค่ะคนสวย
อ่ะ
อ่าโปรเจกต์
ฮะ
ไว้
ถามถึง
ไว้
กินโปรเจกต์ล่าสุดกับพี่เบิร์ด
อ่า
อ๋อครับ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
อะไรนะฮะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อ๋อ
โปรเจกต์นี้
ครับก็ก็ดีใจดีใจแหละผมว่าปีนี้เป็นปีที่ที่มีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยอย่างก่อนหน้านี้ก็ก็ได้ได้ทำเพลงกับพี่บอยอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนี้ก็มีมีพี่เบิร์ดมาเราก็มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าอ่าเราทุกคนเราเราเราน่าจะมีช่วงชีวิตที่เราเติบโตมากับมากับมากับตัวพี่เบิร์ดผลงานของเขาแล้วก็หมายถึงว่า legacy ที่เขาทิ้งมาตลอดอะไรเงี้ยก็เป็นความเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากดีใจมาก
มีการแชร์ภาพเห็นปะที่เขาว่าตอนสมัย
ที่ควงแขนใช่ไหมใช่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 ก็ก็ก็พี่เบิร์ดเขาก็จำได้นะพี่เบิร์ดเขาจำได้ใช่ครับ
จำได้ว่าเด็กคนนั้นคือ
เรา
คือหมายถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงภาพที่เขาแชร์ว่าบิวกินกับพี่เบิร์ดตอนสมัยเด็กๆพี่เบิร์ดเขาจำได้ว่าเด็กคนนั้นคือ
คือเรา
เขา มาจำคือเขาอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าเขาเขารู้อะว่าแล้วเขาจำวันนั้นที่เจอกันได้ <laughs>
อ๋อ
อย่างคอนเสิร์ตนี้เราเตรียมพร้อมยังไง
ก็ก็จริงๆก็ซ้อมซ้อมซ้อมเต้นซ้อมร้องแล้วก็หมายถึงว่าพอ พอเป็นโชว์กับพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยผมว่ามันมัน มันเหมือนกับว่ามันมี ความสนุกหลายๆอย่างมากเลยที่ที่ที่ผมว่าความน่ารักอย่างหนึ่งก็คือทางทางทีมแกรมมี่เขาก็เปิดเปิดให้ เหมือน open ให้ให้เรามี space ในการคิดว่าเราอยากจะทำอะไรได้ได้เสนอไอเดียอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า สนุกแล้วก็ได้ได้ element ได้ได้อะไรหลายอย่างที่เราชื่นชอบความเป็นพี่เบิร์ดแล้วก็ หยิบจับมาทำโชว์อะไรเงี้ย อะไรนะฮะ
ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษ
โอ้โหเยอะมากพี่เยอะมากจริง
ถ่านไฟเก่า
อันนี้แรงเลย
ทำไมทำไม
อันนี้แรงเลยอ้าวทำไมแรงยังไง ขอโทษขอโทษ
ไม่รู้มันดูแบบว่า มันดูครุกรุ่นดี
มันดูมีประเด็นใช่ไหม
มันดูพลัง
แต่ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีอ่ะ แต่พี่ชอบเพลงถ่านไฟเก่านะ
อ่าร้องสักนิดร้องสักนิด
อย่าโดนปรับอย่าโดนปรับ
โอเค
ไว้ไปรอดูค่ะพี่จะร้องเพลงถ่านไฟเก่า
เราจะได้เห็นพีพีบนคอนเสิร์ต
ครับ
ด้วย
ด้วยเพลงถ่านไฟเก่า
เออ ว่าไงครับ
ไปเจอโบ
นี่ ต้องต้องแทนนิดนึง
พี่โบเม
ไปเลย
อ๋อ
เป็นไงบ้างวันนั้น
อุ้ยงงงงมากเลย คือผมอะลงมาจากบ้าน คือแบบลงมาจาก หออะแล้วก็ลงมาแล้วก็เจอพี่พิชชี่กับพี่โบเขาเดินตัดหน้าบ้านแบบเหมือนเหมือนเป็นจังหวะแบบเปิดประตูปุ๊บเจอแล้วก็อ้าวเจอกันพอดีแบบด้วยความบังเอิญแบบ จริงๆอะ
เขาเซอร์ไพรส์
ไม่ได้นัดกันนะไม่ได้นัดกัน
เซอร์ไพรส์ไหมว่าไม่คิดว่าต้องมาเจอเขาที่นั่น
ผมงงมากว่าลอนดอนมันกว้างมากนะพี่ลอนดอนมันมันแบบมันมีตั้งหลายโซนมันมีตั้งหลายทิศใช่ไหม แล้วมาเจอแบบลงจากบ้านปุ๊บเดินตัดหน้าบ้านปึ้งแบบอย่างนี้พอดีเลยอ่ะ
ตอนอยู่เมืองไทยเคยเจอช็อต
บังเอิญแบบนี้บ้างไหม
ไม่ไม่น่าไม่เคยอยู่หน้าบ้านไม่เคยเจอใครเลยครับ ไม่เคยเจอใครเจอแต่พระมาบิณฑบาต แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยออกลงจากตึกปุ๊บปึ้งเจอแบบเดินตัดผ่านหน้าบ้านพอดีเลยอ่ะ
มีชวนกันไปกินข้าวไปอะไรต่อบ้างไหมคะ
ก็จริงๆคืนคืนนั้นนะครับนัดมาเจอกัน แต่ว่าแต่ว่าพอดีผมวันนั้นผมไปดูคอนเสิร์ตแล้วพอดีผมผมตามกลับมาดึกเลยครับพอผมกลับมาคือพี่โบเขากลับไปแล้วแล้วก็แบบอยู่กับพี่พิชชี่พี่ลูกกอล์ฟอะไรเงี้ย
เราได้ speak English กับพี่โบไหมคะเขาเป็นฝึกภาษานะ
คนอังกฤษคนอังกฤษ
อะไรนะ
Speak English
ไม่ได้ speak speak ไทยครับ
speak ไทยอย่างเดียวเลยเหรอ
ไทยครับ
เขาบอกว่าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลย
speak ไทยครับใช่ครับ
เขาบอกว่าเป็นจุดรวมพลของคนไทยที่ลอนดอนคิดว่า
โอ้ผมผมผมว่าผมว่าใคร แต่แปลกมากเหมือนกันตอนผมไปลอนดอนผมก็เจอคนเยอะมากเหมือนกันมันเหมือนแบบ
มองกล้องมองกล้องบ้าง
เอา
มองเส้นเป็นเดียวเลย
มันแปลกมากเลยฮะ
ใหม่ใหม่ขอโทษขอโทษ
มันเหมือนเมากับเพื่อนเลยเนาะ ก็ผมผมว่าตอนอยู่ที่นู่นน่ะมันมันเจอคนเยอะเพราะว่าเราอาจจะไปพยายามออกไปเจอที่ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยเราก็อาจจะไปแต่ที่แบบเดิมๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะของขวัญของขวัญ
สุดท้ายค่ะตอนนี้เออของขวัญ
แหวนแหวนถามถึงแหวนนิดนึง
อ่า
ได้ได้ข่าวว่าตอนให้น้ำตุงน้ำหูน้ำตาไหลกันทั้งคู่
เหรอคะคนสวย
ผมไม่รู้ผมก็
ใครเป็นนักร้องนำ
ให้
อ่ากันนะ
ไอ้นะ
ใครเป็นนักร้องนำ
นักร้องนำ
ไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
คอรัสร้องตาม
ทำไมมันเป็น moment ยังไงคะทำไมถึงเป็นนักร้องนำได้คะกิน
ทำไมเรื่อง
เออถึงขั้นร้องไห้เลย
ผมว่ามันมันมันก็เป็นเป็น moment ตื้นตันนะหมายถึงว่ามันมันเหมือนแบบ
เออ
แปลกมากเลยหมายถึงว่าปี ปีปีเนี้ย ปีที่ทำคอนเสิร์ตปีเนี้ย รู้จักกันครบสิบปีพอดีเลยหมายถึงว่าตั้งแบบเกือบเกือบใช่ป่ะปีนี้ปีที่สิบ
สิบปีสิบปี
กำลังจะสิบปีใช่แต่ยังไม่ครบนะครับอีกอีกนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าเป็น
เดือนไหนจำได้หรอ
เออ
โอเคนะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
รู้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราเรามีโอกาสได้ทำได้ทำงานใหญ่ๆร่วมกันด้วยเป็นโปรเจกต์ที่อ่ายาวมาตั้งแต่อ่าทำหนังทำทำทำเพลงแล้วก็เหมือนกับว่ามาจบที่ที่ wedding concert อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
มาคอนเสิร์ต
มันเหมือนกับว่ามันเป็นอีกหนึ่ง bookmark ใหญ่ๆที่ที่จบจากเนี้ยจริงๆแล้วเราก็ยังคุ้นหน้าคุ้นตาเจอกันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยแหละแต่หมายถึงว่าไม่รู้ว่าจะได้กลับมาทำอะไรแบบใหญ่ๆด้วยด้วยกันอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่าให้ของที่ระลึกสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า พี่กิ้นเขาให้แหวนพี่ให้อะไรต่อไหม
หนูให้เขาเหมือนกัน แต่หนูไม่เคยพูดนะ
เออ
แต่หนูกำลังพูดอยู่นะ
เราจะรู้ไหมเนี่ย
เออจะรู้ไหมเออให้
หนูก็ให้เขาเหมือนกันพี่ก็ต้องถามเขาเองแล้วแหละ
ให้เขาบอกเองให้เขาบอกเองดีกว่าเขาบอกเอง
ให้ไปไม่เคยใส่เลย
ผมไม่เคยใส่เลย
เออเพราะว่าเพราะว่าทำไม
จริงๆ เขาให้อะไรมาผมไม่เคยใส่เลยสักอย่างเลย
กลัวมันเก่า
เดี๋ยวมันเป็นรอย หมายถึงว่ามันมันของที่มีคุณค่าทางจิตใจอ่ะมันเราเราเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งไม่จำเป็นต้องออกมาโชว์ใครไงเรารู้สึกว่าแต่แต่หมายถึงว่าก็อยากเอามาใส่บ้างนะแต่ว่าแต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันแบบ
อ่า
อยากเก็บมันไว้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น
อ่ะแล้วสรุปคืออะไรอะคะ
มันเป็นของแทนใจเนาะเลยไม่อยากมาใช้
ไม่บอกว่าคืออะไรให้ไปเดาเองให้ถ้าบอกให้พีพีบอก
อ่ะพี่บอกที่อะไรลูก
บอกใบ้เหรอครับ
อ่าบอกใบ้ตัวอักษรเลย
บอกตรงๆเถอะ
อ่า
เอ่อ อ๋อ
นี่เขาบอกอะไรนะพี่เขาเข้ามา
บทบาทมาแล้วบทบาทมาแล้วอ๋อ
อ๋อ เป็นไรอ่ะ
เจ็บขา
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเจ็บขา
เฮ้ยเป็นไร
โอเคไม่เล่นละ ก็ ของที่ เอ่อเขาจะได้ มีเวลาให้กันบ้างเหมือนกัน
นาฬิกาเหรอ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณนะคะอินเสิร์ตได้แป๊บเดียวนะคะ
เอ็น